ค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะสบายสไตล์แม่นะโมค่ะมื้อนี้แม่นะโมเข้าครัวค่ะมื้อนี้แม่นะโมจะมาย่ำกุ้งใส่หมูยอนะคะเนาะมาเบิ่งกันเลยค่ะ หมูยอจ้ะ อันนี้ก็หมูยออันนี้ก็หมูยอ กุ้งจ้ะกุ้งอันนี้แม่นะโมฟิตไว้เนาะค่ะเนาะกุ้ง ค่ะก็จะมีขึ้นช่ายค่ะขึ้นช่ายแล้วก็พริก แล้วก็มะเขือเทศราชินีเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆจ้ะเฮ็ดง่ายๆสบายๆกินข้าวแลงจ้ะ จ้าแม่นะโมค้างกระทะเดือดแล้วนะคะเนาะพี่น้องวันนี้ก็สิลวกหมูยอเลยค่ะ สูตรแม่นะโมลวกหมูยอก่อนเด้อค่ะบางคนเพิ่นก็บ่ลวกเนาะค่ะเนาะ แม่นะโมลวกหมูยอก่อนจ้ะ ลวกแบบบ่ลวกโดนหรอกจ้ะ ลวกค่อยมันถือน้ำหอนคือว่าล่ะแต่ว่าแม่นะโมบ่กินดิบจ้ะ ลวกหมูยอก่อน วันนี้ทำหมูยอกุ้งสดนะจ๊ะกุ้งสดแต่ว่าลวก กุ้งสดสดลวกบ่แม่นกุ้งดิบได้แม่นะโมกินบ่เป็นจ้ะ สุกแล้วพี่น้อง หมูยอขึ้นแล้วก็สิลวกกุ้งต่อเลยนะคะเนาะ หมูยอสุก จ้าลวกหมูยอแล้วก็เอากุ้งใส่เลยเนาะค่ะเนาะ กุ้งใส่เลยจ้ะ กุ้งกุ้งกุ้ง แม่นะโมฟิตไว้จ้ะ กุ้งใส่ไปเลย สุกแล้วจ้ะกุ้งกุ้งสุกง่ายคือกันจ้ะพี่น้องกุ้งสุกแล้วจ้าพี่น้องกุ้ง กุ้งกับหมูย่อ สุกแล้วจ้ะกุ้งกับหมูย่อสุกแล้วบัดนี้เฮาสิมาย่ำเลยเนาะค่ะ มาย่ำเลยจ้า มาย่ำเลยจ้ะอันนี้น้ำย่ำค่ะน้ำย่ำที่แม่นะโมเฮ็ดไว้แม่นะโมคลุกไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ คลุกไว้แล้วจ้ะเอากุ้งใส่ได้เนาะค่ะเนาะ เราก็เอาน้ำยำราดเลยค่ะเพราะว่าแม่นะโมเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ทำไว้เรียบร้อยแล้วจ้า คือว่าผสมกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ใช้มะเขือเทศราชินีจ้ะมะเขือเทศราชินีพี่น้อง คลุกเข้ากันเลยจ้ายำหมูยอใส่กุ้งนะจ๊ะเนาะ ยำหมูยอใส่กุ้งนะจ๊ะเนาะบ่มีวุ้นเส้นนะจ้ะพี่น้องยำหมูยอ ซื่อๆใส่กุ้งล่ะบ่ใส่วุ้นเส้นจ้ะมื้อนี้ อืมแซ่บชิมจ้ะพี่น้อง ใส่ขึ้นช่ายค่ะพี่น้อง ใส่ขึ้นช่ายลงไปเลย อยากจืดจักหน่อยนะคะเนาะ อยากจืดจักหน่อยอยู่ เดี๋ยวหยอดน้ำปลาจักหน่อยจ้ะ อยากจืดอยู่ น้ำปลาใส่นิดนึง แล้วแล้วค่ะแล้วแล้ว ยำหมูยอใส่กุ้งยำกุ้งใส่หมูยอนะคะเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วแล้วจ้า ยำหมูยอใส่กุ้งค่ะ มื้อนี้แม่นะโมกับข้าวคั่วค่ะ มายำหมูยอนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายสไตล์แม่นะโมในเด้อค่ะมื้อนี้แม่นะโมก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย